สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นภาคเช้าวันนี้นะคะ 9 พฤษภาคม 2557 คุณผู้ชมอยู่กับ THANAWAN PANTHACHOT เราสดจากสตูดิโอดาวทาวที่สยาม Discovery Center นะคะ ช่วงเช้าวันนี้มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะคะ เพราะว่าทางกลุ่มกปปส.เองจะมีการดาวกระจายไปทั้งหมด 7 จุดด้วยกัน แล้วก็มีการตั้งเวทีด้วยนะคะ ซึ่งบริเวณที่สตูดิโอของ Stop Loss จัดรายการอยู่ขณะนี้นะคะ กลุ่มของกปปส.บางส่วนนั้นก็ได้มีการเคลื่อนพลผ่านในบริเวณถนนที่บริเวณสยามเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เนชั่นทีวีได้ตลอดทั้งวันด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาว่าจะมีผลต่อความเชื่อมั่นของการลงทุนในตลาดหุ้นหรือไม่นะคะ แต่ถ้าเราไปดูภาพของดัชนีเมื่อวานที่ลงไปค่อนข้างจะหนัก แต่ปรากฏว่าท้ายตลาดสุดท้ายแล้วตัวเลขของนักลงทุนต่างชาติที่ซื้อสุทธิออกมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนภายในประเทศมั่นใจหรือไม่นะคะ เพราะว่าเช้านี้เซ็ตอินเด็กซ์ไทย rebound ขึ้นมาซะแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานลงหนักค่ะ ล่าสุดค่ะฟื้นขึ้นมาได้ 2.26 จุดนะคะยืนที่ 1,381.28 จุด มูลค่าการซื้อขายในทีนี้เฉียด 3,000 ล้านบาทค่ะ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์ค่ะ หุ้นน้องใหม่ศรีสวัสดิ์เข้า IPO เมื่อวานนะคะ บวกขึ้นมา 50% กว่าๆวันนี้ไปต่อค่ะ ราคาล่าสุดขึ้นมา 60 สตางค์ยืน 11 บาท 20 สตางค์ KTB ไม่เปลี่ยนแปลงที่ 17 บาท 90 สตางค์ เจสมินลงไป 5 สตางค์ยืน 7 บาท 95 สตางค์ IVL นะคะ ในช่วงเช้านี้บวก 20 สตางค์ค่ะยืนที่ 24 บาท 20 สตางค์ และก็อิชิตันขึ้นมา 30 สตางค์ ราคาล่าสุด 19 บาท 70 สตางค์ หลังจากที่ย่อตัวไปเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศนะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้บวกขึ้นมา 32 จุดค่ะ ส่วนตลาดอื่นๆก็มีการปรับตัวลงไปเล็กน้อย NASDAQ และ S&P นะคะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปเองนะคะฟุตซี่ลอนดอนบวก 42 CAC 40 ขึ้นมา 60 ค่ะ ดัคเยอรมนีบวก 86 จุด ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ ในช่วงวันนี้เอง มีการเคลื่อนไหวโตเกียวขึ้นมา 93 จุดนะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 45 จุดค่ะ ส่วนเวสไต้หวันลงไป 26 จุดนะคะ เมื่อคืนนี้การประชุม ECB ก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำเท่าเดิมด้วยนะคะ ทีนี้การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงจังหวะนาทีนี้ลงไปลึกตอนแรกก็คิดว่าจะลงอีกไหมนะคะ หรือจริงๆแล้วการ rebound รอบนี้โอกาสไปต่อมีมากกว่ากันต้องไปพูดคุยกับผู้รู้ค่ะ อยู่ในรายการกับเราท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญมาวิเคราะห์ให้เราสดๆในรายการค่ะ คุณชัยพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเช้านี้หุ้นไทย rebound ซะแล้วนะคะ คุณชัยพรประเมินดัชนีหุ้นยังไงบ้างคะวันนี้
ผมคิดว่าภาพของการเมืองเนี่ยถ้าดูในลักษณะที่ เป็นวันต่อวันเนี่ยนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าตลาดเราเนี่ยมีอิทธิพลในเรื่องของการเมืองเนี่ยมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูในเรื่องของการเคลื่อนไหวของตลาดเราเมื่อเทียบกับตลาดอินโดนีเซียเนี่ยเราจะพบว่าตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ตลาดเราเนี่ยมี performance ที่อิงไปกับในส่วนของตลาดอาเซียนทุกตลาดเลย แล้วโซนของตลาดอาเซียนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยเรา เป็นตลาดหุ้นที่ดูดีมากเมื่อเทียบกับเอเชีย นะครับสำหรับคนที่มองตลาดใหญ่อย่างตลาดสหรัฐตลาดยุโรปนะครับหรือตลาดญี่ปุ่นเนี่ย เราจะพบว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเทรดไม่ไปไหนเลย นะครับทั้งที่คนมองว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่เรามองก็เพราะว่าตลาดใหญ่พวกนี้เนี่ยกำลังเทรดอยู่บนค่า PE ที่แพง แล้วนั่นสะท้อนในเรื่องของความคาดหวัง แล้วต้องมีในเรื่องของ earning surprise นะครับหมายความว่ากำไรประกาศมาแล้วดีกว่าคาด อันที่สองก็คือต้องมีนโยบายของทาง ธนาคารกลางสหรัฐหรือธนาคารกลางยุโรปเนี่ยที่ออกมาเซอร์ไพรส์
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยการเทรดในลักษณะของตลาดใหญ่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตลาด trading มากกว่า คือขึ้นไปก็โดนขายลงมาก็โดนซื้อเพราะว่าสภาพคล่องด้านการเงินเนี่ยมันสูง เทียบกับตลาดในฝั่งของอาเซียนกับเอเชียเนี่ยเราเทรดกัน PE ระดับ 10 ต้นๆ 10 11 เท่า 12 เท่านะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าภาพที่เราเห็นในเรื่องของตลาดที่อาเซียนที่น่าจะเทรดดีกว่าตลาดเอเชียโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น
ค่ะ
นะครับของเราอาจจะมี hiccup เข้ามาเป็นวันต่อวันในเรื่องของข่าวการเมืองแต่ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็น opportunity หรือเป็นโอกาส เพราะว่าตลาดเนี่ยถ้ามันไม่มีความผันผวนบ้างเลยเนี่ยการเทรดหุ้นจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับ
ค่ะทีนี้มองกรอบดัชนีวันนี้ยังไงบ้างคะ ตอนนี้ฟื้นขึ้นมา
ครับ
1,382 จุดแล้ว โอกาสจะยืนเหนือ 1,380 และไปต่อ 1,400 มีขนาดไหนคะ
ครับผมคิดว่าตลาดเนี่ยถ้าเรามอง assumption ตรงที่ว่าการเมืองหลังจากที่มีการตัดสินคดีไปแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันก็ขับเคลื่อนไป
ค่ะ
ถามว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เราเห็นความรุนแรงเกิดขึ้นไหม ผมยังมองในแง่ดีนะครับว่าผมไม่ได้คิดว่าประเทศไทยเราจะไปเป็นลักษณะเหมือนอียิปต์
ค่ะ
นะครับผมไม่ได้มองว่าเราจะเลวร้ายขนาดนั้น แล้วการปะทะนะครับผมก็คิดว่าถ้ามีการปะทะกันจริงๆเนี่ยอาจจะมีการเจ็บกันบ้าง แต่ผมเชื่อว่าสถานการณ์เนี่ยก็จะไม่ยืดเยื้อนะครับผมเชื่อว่าในส่วนของกองทัพเองคงไม่อยากให้เห็น เรามาตีกันอะไรอย่างเงี้ยมากมายนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่การเมืองสุดท้ายก็จะจบอยู่ดี
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตรงนี้มันคือโอกาสตลาดปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับมันคือโอกาสของการเข้าซื้อ ตำแหน่งของการซื้อเนี่ยผมคิดว่าอยู่ตรง 1980 บวกลบตรงนี้ผมคิดว่าโอเค นะครับ
1,000 เท่าไหร่นะคะ
1380 บวกลบโซนเนี่ยผมคิดว่าโอเค
1380เป็น จังหวะนี้ซื้อได้
ใช่นะครับเพราะว่าปรับลงมาที่ระดับแนวรับระยะกลาง
นะคะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการชุมนุมที่เกิดขึ้นในวันนี้ในวันถัดไปในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย ถ้าตลาดเกิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นนักทุนกลับมาซื้ออีก
อืม
เราจะเห็นพฤติกรรมของการซื้อขายของตลาดระยะสั้นจะเป็นแบบนี้ตลอดทุกครั้งที่มีการชุมนุมใหญ่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคนที่สนับสนุนรัฐบาล
ค่ะ
หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล ตลาดเราจะมีการขายหุ้นในวันพฤหัสศุกร์
ค่ะ
นะครับพอเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรจันทร์อังคารพุธกลับมาซื้อใหม่
อืม
นะครับก็ผมมองว่าตรงนี้มันเป็นภาพที่เราเนี่ยน่าจะเห็น
ค่ะ
ความอ่อนไหวในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อว่า price เข้าไปในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะ
รับรู้ไปแล้ว
นะครับรับรู้ไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะอย่างนี้ดูต่างชาติเองก็ดูเหมือนขายไปวันหนึ่งแล้วเมื่อวานก็กลับมาซื้ออีก
ใช่ครับ ใช่ครับผมคิดว่า
แสดงว่าก็ตอกย้ำว่าหุ้นจะไปต่อ
ก็เป็นภาพที่ผมคิดว่าเราตอนนี้เนี่ยตอกย้ำว่าเม็ดเงินเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าถือว่า laggard นะตลาดอาเซียนอื่นๆเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยโดนซื้อเป็นยอดซื้อสุทธิไปหมดละ
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งซื้อของเราเนี่ยน้อยผมก็สันนิษฐานนะครับว่านักทุนต่างชาติเนี่ยยังมีหุ้นไทยเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยจะให้เขามาขายแรงๆเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรที่มันเป็น เหตุสุดวิสัยจริงๆเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นเขากลับมาดั้มแรงๆเนี่ยยาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แสดงว่า 1,380 เป็นจังหวะของการรับที่ดีนะคุณผู้ชมสามารถที่จะทยอยสะสมหุ้นได้ทีนี้กลยุทธ์ในการสะสมหุ้น
ครับ
เราจะเลือกลงทุนแบบไหนดีคะ
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองเนี่ยเราอาจจะมองไปลักษณะของ Q2 บริษัทไหนใช้ได้หรือครึ่งหลังเนี่ยจะเห็นเทรนด์ของการฟื้นตัว
ค่ะ
นะครับก็การฟื้นตัวเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของหุ้นหลายตัวในกลุ่ม commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์
ค่ะ
นะครับเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวในกลุ่มของการส่งออกบ้าง นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยดีมาตลอดตั้งแต่กลางปีนะครับตัวเลขของแบงก์ชาติเนี่ย confirm คำสั่งซื้อล่วงหน้าของบริษัทที่เราไปอัปเดต confirm หุ้น outperform อันนี้ make sense
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากลุ่มส่งออกที่เกี่ยวกับกลุ่มอาหารเนี่ยทำไมมันไม่ perform สาเหตุก็เพราะว่า supply ของวัตถุดิบ จำพวกกุ้งเนี่ยนะครับที่เราถูกฮิตในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยมันยังปรับตัวได้ไม่กลับมาดีพอสมควรเท่าไหร่มันยังไม่ฟื้นเท่าไหร่
ยังไม่ฟื้นตัวค่ะ
มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราแข่งขันไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่เป็นเพราะว่าเราหาวัตถุดิบไม่ได้
อืม
ฉะนั้นเมื่อ supply ของวัตถุดิบเนี่ยฟื้นดีขึ้นมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าบริษัทเหล่านี้ก็พร้อมที่จะรับออเดอร์ จากต่างประเทศได้
ค่ะ
นะครับเราก็มองว่าในครึ่งหลังเนี่ยกลุ่มอาหารก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรายังเชื่อนะครับว่าจะเห็นการฟื้นตัว ของรายได้และกำไร
เป็นการลงทุนในระยะ medium term หน่อย
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าจังหวะนาทีนี้ถ้าหากว่าจะซื้อเลยสแกนมาแล้วจากพื้นฐานแล้วโอกาส
ครับ
upside ในการขยับขึ้นหุ้นวันนี้แนะนำเป็นตัวไหนคะ
ครับ ผมแนะนำตัวบ้านปู
บ้านปูใช่ไหมคะ
นะครับทำไมเราถึงมองอย่างนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นในเรื่องของตัว Centennial
ค่ะ
นะครับบริษัทของเขาที่ไปซื้อที่ออสเตรเลียเนี่ยนะครับมีปัญหาในเรื่องของ cost หรือต้นทุนการผลิต นะครับมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้าในเรื่องของการย้ายตัว longwall ที่เวลาเจาะเป็นอุโมงค์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ต้นทุนของเขาเนี่ยมันผิดปกติ
ค่ะ
แล้วมัน hurt กำไรของเขาในปีที่แล้ว รวมถึง การผลิตของตัว ถ่านหินในอินโดนีเซีย
ค่ะ
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยสองปัจจัยนี้จะกลับ นะครับฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ากำไรที่จะสวิงกลับมาตรงนี้เนี่ยมันเป็น key ที่จะทำให้เราเห็นตัวเลขดีขึ้น ราคาที่มีการ settle ในส่วนของตัวญี่ปุ่นนะครับมันเป็นตัวชี้นำ
ค่ะ
ว่าถ่านหินในครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยจะสูงกว่าครึ่งปีแรกของต้นปี
ค่ะ
นะครับผมก็มองว่าจังหวะของตลาดลงมาเนี่ย settle back กลับมาตรงเส้นเฉลี่ย 200 วัน
ค่ะ
แถวๆ 29 บาทเนี่ยผมว่าเป็นจังหวะที่ดี
ค่ะแถวๆ 29 บาทเส้นค่าเฉลี่ย
นะครับ
200 วันยืนได้พอดิบพอดีเลยนะคะเส้นสีแดงถ้าดูจากตัวของกราฟนะคะเดี๋ยวเราดูนิดนึงคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเริ่มทยอยเปิดสายนะคะหมายเลขโทรศัพท์
ใช่ครับ
02658 0218 ถึง 9 นะคะใครอยากซื้อหุ้นตัวไหนอยากจะรู้แนวรับแนวต้านโทรเข้ามาค่ะส่วนใครที่ติดดอยอยู่อยากจะปรับพอร์ตแก้พอร์ตโทรเข้ามาพูดคุยกับคุณชัยพรได้เลยในช่วงนาทีนี้นะคะส่วนตัวของบ้านปูดูเหมือนว่าราคายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200 วัน
ครับ
ที่ 29 บาทนะคะยืนได้ขึ้นมานิดนึง 29 บาท 25 สตางค์คราวก่อนเนี่ยขึ้นไปลงมาแล้วก็ดูเหมือนใกล้ๆจะหลุดเหมือนกันแต่ก็ยืนได้อีกแสดงว่ามุมมองโอกาสที่จะไปแล้วทะลุ
ครับ
30 บาทมีมากขนาดไหนคะ
ครับผมมองว่าในช่วงของการ rebound แล้วขึ้นมาเหนือ 200 วันเนี่ยในช่วงของปลายปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องของการคาดหวัง
ค่ะ
นะครับแต่การขึ้นมาของรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเห็นตัวเลขในเรื่องของงบการเงิน
ค่ะ
เราจะเห็นตัวเลขของในเรื่องของราคาถ่านหิน confirm ในเรื่องของความคิดของนักลงทุนมากขึ้นนะครับแล้วก็การยืนรอบนี้เนี่ยถ้ายืนได้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ชี้ว่า ปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ
ของบ้านปูเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นฟื้นตัวขึ้นนะครับเราเชื่อว่ากำไรของบ้านปูปีที่แล้วน่าจะ
ค่ะ
bottom
ค่ะ
นะครับก็คงจะเป็นภาพที่เราจะเห็นราคาค่อยๆเล่นดีขึ้นเล่นดีขึ้นนะครับ
จุดต่ำสุดผ่านไปแล้วกำไรที่น้อยที่สุดผ่านไปแล้วนะคะมองอัพไซด์ด้านบนเป้าที่ให้ไว้จากราคาพื้นฐานที่เหมาะสมที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ เรามองที่35 บาท
35 บาทนะคะก็ตอนนี้
ครับผม
29 บาทนะคะแนะนำซื้อสำหรับตัวของบ้านปูเพราะว่าขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันได้แล้วในเชิงเทคนิคมีโอกาสไปต่อสูงมากเลยนะคะที่ราคา
ครับ
29 บาทในบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราเริ่มทยอยเปิดสายกันนะคะโทรเข้ามาปรึกษาคุณชัยพรได้มีสายคุณกรณ์เข้ามาแล้วนะคะคุณกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอปรึกษาของ
ค่ะ
Perfect Property กับไทยพัฒนาโรงงานนะครับสองตัว
ขอตัวแรกตัวไหนนะคะ PS
Perfect Property ครับ PS ครับ
ค่ะซื้อไว้เท่าไหร่คะ
ฮัลโหล
ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ติด ฮัลโหล
ค่ะได้ยินไหมคะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ประมาณบาทกว่าครับ
ค่ะบาทกว่านะคะอีกตัวหนึ่งคือตัวไหนคะ
ไทยพัฒนาโรงงานครับ
ตัวย่อตัวอะไรคะ
TFD ครับ
ค่ะ TFD นะคะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ครับ อันนั้นซื้อไว้ประมาณเกือบ3 บาทนะครับ
เกือบ3 บาทแสดงว่ามีกำไรแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับตัว Property Perfect เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ
ในเรื่องของกำไรที่ทยอยบุ๊กเข้ามาเนี่ยนะครับในปีที่แล้วเนี่ยดูเหมือนจะ ต่ำกว่าคาด
ค่ะ
นะครับต่ำกว่าที่นักลงทุนคาดหวัง ประจวบเหมาะกับในส่วนของตัว Property เองเนี่ยในปีนี้เนี่ย หลายคนเนี่ยกังวลในเรื่องของการโอนและการบุ๊กรายได้
ค่ะ
ราคาหุ้นเนี่ยลงมาแล้วที่ระดับตรงใกล้ๆ1บาทตรงนี้นะครับต่ำกว่า1บาทเนี่ยผมคิดว่าถ้ามองกันในเรื่องของราคาเนี่ย ก็สะท้อนในเรื่องของมุมมองในเชิงลบไปเยอะ เพียงแต่ว่าในส่วนของอสังหาเองเนี่ยนะครับเราจะมีในเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจริงๆแล้วกลุ่มอสังหาเนี่ยถ้าหลังจากการเมืองจบนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหุ้นกลุ่มอสังหาจะขึ้นยกแผง
ถ้าการเมืองจบก็คือมีรัฐบาลเลือกตั้งแบบนี้นะคะ
ใช่ครับเราได้เลือกตั้งเราได้รัฐบาลที่เป็นทางการเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นหุ้นอสังหาขึ้นยกแผงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างตัวนี้ดูจากกราฟแล้วสามารถที่จะซื้อถัวทุนเพิ่มได้ไหมคะเพราะว่าดูเหมือนจะราคาค่อยๆขยับขึ้น
ครับ ได้ ใช่ครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นตรงนี้เนี่ยนะครับราคาหุ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการสวิง
ยกจุดต่ำสุดขึ้นมา ค่ะ
อยู่ในกรอบนะครับไม่เกินบาท2สตางค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่าตรงบาท2สตางค์เนี่ยเป็นเส้นค่าเฉลี่ย1ปีหรือ200วัน
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการทะลุระดับ1บาท3สตางค์ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการเกิดสัญญาณ confirm
ค่ะ
ในเชิงบวกนะครับกับราคาหุ้นฉะนั้นช่วงนี้ทำใจหน่อยครับ
ค่ะทำใจ
นะครับ swing trade สั้นๆไปก่อน
ก่อนนะคะ ค่ะขออนุญาตมาที่ตัวของ TFD นะคะมีต้นทุนอยู่น่าจะเยอะนะคะเพราะว่าต้นทุนประมาณ3บาทกว่าตอนนี้ราคาประมาณ6บาทกว่า
ครับ
สำหรับตัวของ TFD ถือต่อได้ไหมคะดูภาพใน
ครับ
ระยะ medium term หรือว่า long term
ครับ
กันสักนิดหนึ่ง
ต้องบอกว่าภาพของกลุ่มที่เกี่ยวกับโรงงานเนี่ยก็ถูกกระทบในเรื่องของการเมืองเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าดูในเรื่องของคุณภาพของกำไรเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่า TFD เนี่ยเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าคุณภาพของกำไรไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเทียบกับในส่วนของตัวไทคอน
ค่ะ
เทียบกับในส่วนของบริษัทอื่นๆนะครับที่ทำ business model คล้ายกัน
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวการความผันผวนของรายได้กำไรเนี่ยน้อยกว่า ถ้าดูอย่างนี้ต้องบอกว่าภาพที่ผมมองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะครับเราอาจจะเห็นราคาหุ้นเนี่ยลงมาทดสอบที่โลอีกครั้งหนึ่งประมาณ5.80 บาทถึง6บาท
ค่ะ
การ rebound สั้นๆตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีนัยยะ
ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าก็ลองตัดสินใจดูนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่สายคุณเสกสรรค่ะคุณเสกสรรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
พอดีเห็นหุ้นช่วงนี้จะผันผวนนะครับไม่ทราบว่าพอดียังไม่ได้ถือหุ้นของอีซีไว้ฮะครับอยากถามว่าจะเข้าไป เล่นได้หรือเปล่าครับ
ตัวไหนนะคะอิชิตันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อิชิตันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวฟังทางทีวีนะคะอยากจะ follow เล่นหุ้นที่กำลังร้อนอยู่ในกระดานตอนนี้
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
สามารถเล่นได้ไหมคะถ้าดูจากเชิงเทคนิคแล้ว
ครับก็ต้องบอกว่าถ้าดูในภาพของตัว
ค่ะ
valuation
ค่ะ
อิชิตันเนี่ยสามารถขึ้นไปเทรดได้เท่ากับค่าเฉลี่ยของ sector หรือเครื่องดื่มของเขาอะนะครับซึ่งถ้าขึ้นไปตรง
ค่ะ
PE 20เนี่ยนั่นหมายความว่าราคาหุ้นสามารถขึ้นไปได้ถึงระดับใกล้ๆ22 บาท
ค่ะ
นะครับในเชิงของระยะสั้นนะครับมีข่าวเข้ามาเมื่อวานถูกตรวจสอบถูกเช็คข้อมูล
ค่ะ
ราคาหุ้นปรับลงมาแต่ว่าไม่เสีย shape
ยังไม่เสีย
ไม่เสีย shape นะครับฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของหุ้นเนี่ยในระยะสั้นยังดูเหมือนว่ายังอยู่ในภาพที่
เชฟนะคะ
สามารถเทรดได้นะครับ
ค่ะ
เรามองในลักษณะของแนวรับที่ปลอดภัยหน่อยนะครับจะอยู่ตรงโซนประมาณสัก19 บาท
ค่ะ
นะครับหุ้นอาจจะมีการพักตัวอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าพักตัวเนี่ยดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยหาจังหวะกลับตัวขึ้นไปใหม่
ค่ะ
ระยะสั้นนะครับอาจจะมีข่าวเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันทำให้หุ้นยังไม่สามารถจะเทรดคึกคักได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ดูจุดเท่าไหร่ดีคะที่อาจจะต้อง stop loss หรือว่าอาจจะไม่สามารถ follow buy ตามได้ถ้าหากว่าหลุดในบริเวณราคานั้น
ครับ ถ้าซื้อวันนี้นะครับถ้าซื้อวันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ควรเห็นราคาต่ำกว่าโลของวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จังหวะของระดับราคาที่น่าซื้อเนี่ยผมมองแถวๆ19 บาท
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็คือสามารถที่จะซื้อได้เหมือนกัน
ครับผม
นะคะราคาต้องไม่หลุดโลของวันนี้ซึ่งโลของวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าวันนี้จะทำโลใหม่ไหม
ใช่ครับ ครับโลของวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 19.4 นะครับ
นะคะ ค่ะ 19.4 นะคะก็ยังสามารถที่จะซื้อลงทุนได้สำหรับอิชิตันก็ถ้าหากว่าขึ้นไปเทรดอยู่ในบริเวณกลุ่มเดียวกันเครื่องดื่ม PE ที่ประมาณ 20 เท่านี่ราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 22 บาท
ใช่ครับ
นะคะก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ทางการเมืองด้วยแต่ดูเหมือนแหมล่าสุดนี้เซ็ตบวกแล้วนะคะขึ้นมาประมาณ 4 จุดตอนนี้ยืนที่ 1,383 จุดนะคะกลยุทธ์ในช่วงนี้ต้องลงทุนยังไงดีคะ
ครับผมคิดว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางนะครับใจเย็นหน่อย
ค่ะ
นะครับตลาดลงแรงๆผมคิดว่าดี
ค่ะ
นะครับในสิ่งที่ผมมองก็คืออย่างแรกผมเชื่อว่า ตัวเลขของกำไรแล้วก็เศรษฐกิจของเมืองไทยเนี่ยเรายังอยู่ในภาพที่น่าจะผ่านจุดต่ำสุดได้ในครึ่งปีแรก
ค่ะ
กำไรของบริษัทจดทะเบียนมีโอกาสที่เราจะเห็นการผ่านจุดต่ำสุดในช่วงของไตรมาสที่2นะครับในส่วนของกระแสเงินผมคิดว่าอาเซียนยังเป็นจุดหนึ่งที่รับเงิน
ค่ะ
นะครับระยะกลางตลาดลงแรงผมเชื่อว่าดีนะครับสำหรับคนที่มองระยะกลางนะครับยิ้มเลยนะครับคนที่เล่นสั้นนะครับผมคิดว่าระดับ 1380 ตรงนี้เป็นจุดตำแหน่งของการเข้าซื้อ
1380 เป็นจุดตำแหน่งซื้อค่ะ
นะครับแล้วก็แนวต้านของระยะสั้นผมมองว่าตลาดสามารถที่จะฟื้นตัวไประดับประมาณ 1,410 จุด 1,420 จุด
ค่ะ
ในภาพระยะสั้น
1,420 จุด
ครับถึงพันครับผม
ระยะสั้น ระยะกลางอีกนิดนึงนะคะ
ระยะกลางเนี่ยเรามองว่าถ้าตลาดมีการเซ็ตตัวนะครับ
ค่ะ
ลงมาในระดับที่ ยืนอยู่ได้สักระยะหนึ่งการเมืองมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเนี่ยเรามองว่าตลาดจะเทรดขึ้นไปใกล้ๆ
ค่ะ
1,500 จุดครับ
ค่ะภายใต้สมมติฐานที่ยังไม่มีรัฐบาลใช่ไหมคะถ้าหากมีรัฐบาลโอกาสจะขึ้นไปอีกมีไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ผมเชื่อว่าฟันฟลอเนี่ยถ้าเรามีการเลือกตั้งมีรัฐบาลเนี่ยนะครับฟันฟลอของฝรั่งเนี่ยจะเข้ามาสู่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมหาศาลเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปลุ้นกันที่การชุมนุมทางการเมืองนะคะแล้วก็ สถานการณ์ที่คลี่คลายมากยิ่งขึ้นก็ต้องหวังนะให้ว่าเรื่องของการชุมนุมต่างๆหรือว่าความขัดแย้งในสังคมเราจะหมดลงแล้วที่สำคัญนะคะถ้าหากว่าเราเลือกตั้งและจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้เร็วโอกาสที่เราจะเห็นหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลังไปได้ไกลพอสมควรแต่ว่าในเบื้องต้นให้แนวต้านไว้ที่ประมาณ 1,420 จุดในระยะสั้นระยะกลางหน่อยมีโอกาสลุ้นไปเฉียดสัก
ครับผม
1,480 จุดพอสมควรหุ้นเด่นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมตัวของบ้านปูนะคะราคาสวยมากยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200
ถูกต้องครับ
วันได้ที่ 29 บาทแล้วโอกาสทะลุ 30 บาทแล้วไปต่อมีสูงนะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แนะนำกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะในช่วง Stop Loss วันนี้นะคะหมดเวลาของภาคเช้าแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมสามารถเจาะลึกตลาดหุ้นไทยในรายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นได้ทาง Nation TV ที่นี่ที่เดียวที่จะเป็นเพื่อนให้กับนักลงทุนนะคะช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงและทีมงานทุกคนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ